สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่อง Gonna Spoil You ตอนที่ 102 ถึงตอนที่ 103 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย เข้าบ้านกันเถอะ อะ พี่เหยา พี่เหยา พี่อย่าเพิ่งไปนะคะ พี่ยังโกรธที่จู่ๆน้องก็หายไปใช่ไหมคะ น้องรู้ค่ะ ว่าพี่จะต้องโกรธน้องแน่ๆ แต่น้องก็ไม่มีทางเลือกนะคะ น้องไม่มีทางเลือกจริงๆ พี่เหยา พี่หันกลับมามองน้องสักนิดเถอะนะคะ ไม่มีทางเลือกหรือแก้ตัว ใจเธอรู้ดีกว่าใคร หลายปีที่ผ่านมานี้น้องเหมือนตายทั้งเป็น ก่อนหน้านี้น้องก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา และพอตื่นขึ้นมา น้องก็รีบมาหาพี่เหยาทันที พี่ต้องเชื่อน้องนะคะ ที่ผ่านมาน้องไม่เคยโกหกพี่เลยสักครั้ง พี่ต้องเคยไปตามหาน้องที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมดที่พวกเขาบอกพี่มันไม่ใช่ความจริง พ่อของน้องได้รู้อย่างกระทันหัน ว่าน้องไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของเขา เขาก็เลยเอาเก้าอี้มาทุบน้องจนน้องต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ก่อนที่แม่ของน้องจะแต่งงาน แม่เคยถูกข่มขืน แต่แม่ก็ไม่เคยปริปากบอกใครเลย จนสุดท้ายก็แต่งงานกับพ่อ แม่ของน้องถูกพ่อทุบตีเจ็บสาหัสทุกวัน พ่อเปลี่ยนไป พ่อไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พี่เหยาคะ ตอนนี้น้องไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าไม่ใช่ว่าน้องยังคิดถึงพี่ น้องก็คงไม่ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่สนใจเรื่องในอดีตของเธอ ฉันแต่งงานแล้ว ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของฉัน เหมาะสมกับตำแหน่งผู้ชายของฉันที่สุดเลย ผ่านด่านทดสอบแฟนเก่าแบบฉลุย พี่เหยา อะสามีคะ เหมือนกับว่าเขาจะเป็นลมล้มลงพื้นไปแล้วนะคะ ผมจะไปตรวจอาการเบื้องต้น คุณไปตามคนขับรถ พาเขาไปส่งโรงพยาบาล เรา คุณไม่ไปโรงพยาบาลกับเขาหรอคะ ผมยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเรื่องที่เขาพูดมาเมื่อกี้นั่นเป็นจริงหรือเปล่า ผมยังไม่อยากมีความเกี่ยวข้องใดๆกับเขา นี่เขากำลังกดเสี่ยวเหยาอยู่เหรอ ทำไมถึงต้องเย็นชาขนาดนี้ด้วย แต่ว่าเขาเลือกที่จะปฏิบัติต่อแฟนเก่าของเขาแบบนี้เอง ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกนะ คุณนายเสี่ยวน้ำเมืองเซินกระโดดตึกฆ่าตัวตายในเวลาเที่ยงคืน ส่วนสาเหตุการตายทางเจ้าหน้าที่ให้การว่าทางผู้ตายได้มีปัญหาทะเลาะวิวาทภายในครอบครัวมาก่อนหน้านี้ เป็นระยะเวลานานแล้ว ใช้เก้าอี้ทุบตีน้องจนต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา แม่ของน้องก็ถูกพ่อทุบตีจนเจ็บสาหัสทุกวัน คุณหมอจี้คะ คนไข้ที่คุณส่งมาเมื่อวานฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ไม่ยอมทานอาหาร แล้วก็ไม่ยอมให้ฉีดยาด้วยค่ะ เอาแต่มุดอยู่ในผ้าห่มและร้องไห้ เมื่อวานที่เขาเป็นลมก็เพราะว่าหิว อายุยังน้อยแท้ๆ แต่ปล่อยให้หิวจนกระเพาะหดตัว เสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆได้นะคะ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ คุณนายครับ คุณนาย คุณพ่อของคุณนายรออยู่ตรงหน้าประตู เหมือนกับว่าจะมีเรื่องพูดกับคุณนายครับ พ่อคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ท้าวตี้ แม่เลี้ยงของลูก เขาฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้ พ่อจะจัดงานศพให้เขา ลูกอยากจะร่วมด้วยไหม แม่ แม่เสียแล้วเหรอ ใช่ ทำไมจู่ๆถึงฆ่าตัวตายล่ะคะ เมื่อวานตอนที่พวกเราออกมา แม่ก็ยัง ท้าวตี้ ใจเย็นๆก่อน สามี สามีคะ คุณนายครับ เมื่อ1 ชั่วโมงก่อน ท่านประธานจี้สั่งให้ผมตุ๋นซุปให้คุณนาย และท่านได้ออกไปข้างนอกแล้วครับ หมายเลขที่คุณเรียกปิดเครื่อง กรุณาติดต่อกลับมาใหม่ในภายหลัง ขอบคุณค่ะ พ่อคะ พวกเขาไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้วค่ะพ่อ ท้าวตี้ ลูกบอกว่าจือเหยาทิ้งลูกไปเพราะแฟนเก่าของเขาอย่างนั้นเหรอ ค่ะพ่อ เสี่ยวเหยาแฟนเก่าของเขากลับมาแล้ว จือเหยาทิ้งหนูแล้วค่ะพ่อ ลูกบอกว่าเสี่ยวเหยาเป็นคนเมืองเซินใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ ที่แท้ที่เสี่ยวเหยาพูดมาเมื่อวานมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ตอนนี้ระหว่างเขาสองคนไม่มีเรื่องเข้าใจผิดต่อกันแล้ว ฉันควรจะจัดการตัวฉันเองยังไงดีล่ะ ท้าวตี้ ลูกอย่าทำร้ายตัวเองด้วยการคาดเดาไปเอง จือเหยาเป็นเด็กดีคนหนึ่ง ลูกเชื่อใจเขาหน่อยเถอะนะ พ่อคะ หนูควรทำยังไงดีคะ ลูกรู้ดีว่าควรทำยังไง พ่อเชื่อมั่นในตัวลูก พ่อจะไปติดต่อเรื่องงานศพ เมื่อลูกสองคนคุยกันเข้าใจดีแล้ว ก็ค่อยมาส่งแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันนะ หมอเจ๊อยู่ในห้องผู้ป่วย VIP ทางนั้นค่ะ ท้าวตี้ คุณมาได้ยังไง ฉันเอาอาหารบำรุงร่างกายมาให้เสี่ยวเหยา เขาดีขึ้นหรือยังคะ เข้ามาก่อนเถอะ เขาไม่มีแรง เพราะหมดแรงไปกับการโวยวายจนหลับไปแล้วล่ะ เอ๊ะ คุณร้องไห้มาเหรอ ทำไมล่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ จางฮุยหลิง แม่ของฉันฆ่าตัวตาย ผมคิดไม่ถึงเลยจริงๆ เมื่อเช้าผมไม่ควรปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวเลย เสี่ยวเหยาเขา ฉันรู้ค่ะ ฉันเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์แล้ว ฉันเองก็เสียแม่ที่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กๆไปแล้วเหมือนกัน ฉันอยากได้อ้อมกอดของคุณได้ไหมคะ สามีคะ ฉันรู้ว่าที่คุณกับเสี่ยวเหยาเลิกกัน เพราะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน เรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอมันร้ายแรงมาก แต่ว่า ตอนนี้ฉันก็ต้องการอ้อมกอดของคุณมากเหมือนกันนะคะ ผมกับเสี่ยวเหยาเราไม่เคยอยู่ด้วยกัน ผมคิดกับเขาเป็นเพียงน้องสาวมาโดยตลอด น้องสาวเหรอคะ แต่คนอื่นๆไม่ได้พูดแบบนี้เลยนะคะ นั่นมันก็เพราะว่า พี่เหยา พี่เหยากำลังคุยกับใครอยู่หรอคะ คุยกับพี่สะใภ้ของเธอ พี่เหยา น้องรู้สึกหิวแล้วค่ะ โจ๊กที่พี่เอามาให้น้องยังเหลืออยู่ไหมคะ ฉันจัดการเองค่ะ ผู้หญิงมักจะดูแลคนอื่นได้ดีกว่าผู้ชาย อีกอย่าง ฉันเองก็เพิ่งจะเสียแม่ไปเหมือนกัน ฉันอายุมากกว่าเธอนิดหน่อย ถ้าเธอไม่อยากเรียกฉันว่าพี่สะใภ้ก็เรียกว่าเถาตี้ได้นะ นี่มันกำลังข่มฉันนี่ จะไม่อยากเรียกได้ยังไงกันล่ะ ขอบคุณพี่สะใภ้มากนะ ที่มาเยี่ยมฉัน เอ๊ะ นางนี่มันทำท่าทางรังเกียจฉันงั้นเหรอ ทำไมแพ้ท้องอีกแล้วล่ะ ไม่ได้ทานข้าวเช้าใช่ไหม เออ ฉันลืมทานนะคะ แพ้ท้องเหรอ นางผู้หญิงคนนี้ท้องลูกของพี่เหยางั้นเหรอ คุณจะเป็นคุณแม่คนอยู่แล้วนะ ยังจะลืมทานข้าวได้ไงกัน ขอโทษนะ ผมจะพาคุณไปทานข้าวนะ แล้วเสี่ยวเหยาล่ะคะ โรงพยาบาลมีพยาบาลคอยดูแลอยู่แล้ว พี่เหยาคะ มีอาหารที่พยาบาลเอามาให้น้อง ให้พี่สะใภ้ทานได้นะคะ พี่สะใภ้กำลังท้องอยู่ ปล่อยให้หิวมากจะไม่ดีนะคะ เขาไม่ชอบอาหารเช้าของโรงพยาบาล พี่เหยา อย่าทิ้งน้องไว้ที่นี่คนเดียวสิคะ ให้น้องออกจากโรงพยาบาลนะคะ พี่เหยา น้องอยู่โรงพยาบาลจนน้องกลัวไปหมดแล้ว อย่าทิ้งให้น้องต้องอยู่โรงพยาบาลคนเดียวอีกเลยนะ น้องไม่มีบ้านแล้ว ให้น้องได้อยู่ใกล้ๆพี่ได้ไหมคะ พี่เหยา ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ